อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เด็กเก่าเอริกเทนฮาก ติโมแวร์เนอร์ 2.0 รู้จักไบรอัน บร็อบบี้ เป้าหมายแมนยู มาทำความรู้จักเจ้าหนูไบรอัน บร็อบบี้ดาวยิงอาแจ็คที่มีข่าวว่าแมนยูสนใจดึงมาล่าตะข่ายในโรงละครแห่งความฝัน ฟลอเรียน เฟตเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของ Sky Sports เยอรมันรายงานว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงต้องการดึงไบรอัน บร็อบบี้กองหน้าดาวรุ่งของอาแจ็คมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้ในช่วงเปิดตลาดเดือนมกรานี้ ปีศาจแดงจับตามองหัวหอกรายนี้มาสักพักแล้วพร้อมยื่นข้อเสนอในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวนี้เลย อย่างไรก็ตามเชื่อว่าอาแจ็คน่าจะยอมขายในตลาดซัมเมอร์มากกว่าเพราะอยากให้อยู่ช่วยทีมก่อนหลังผลงานของสโมสรไม่ดีในซีซั่นนี้ เราจะไปทำความรู้จักกับบ๊อบบี้ให้มากขึ้นว่าทำไมเทนฮากจึงอยากดึงมาร่วมงานอีกครั้ง บ๊อบบี้มีเชื้อสายกาน่าอยู่กับอะคาเดมี่ของอาแจ็คตั้งแต่ปี 2010 ขึ้นสู่ชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2020 ถูกส่งลงเล่นในเกมชนะฟอร์จูน่าซิสทาร์ 5-2 ในปีนั้น หัวหอกดาวรุ่งดัตลงเล่นภายใต้การคุมทีมของเทนฮากทั้งหมด 32 นัดทำไป 13 ประตู ก่อนเทนฮากจะบอกลามาคุมแมนยูในปี 2022 บ๊อบบี้เคยย้ายไปเล่นกับแอร์เบซิกแต่ไม่ประสบความสำเร็จกับชีวิตค้าแข้งที่เยอรมันหลังลงเล่นไป 14 นัดทำประตูไม่ได้เลยต้องย้ายกลับซบอาแจ็คอีกรอบในปี 2022 ผลงานในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 13 ประตูจาก 25 นัดทำให้มีหลายทีมตามให้ความสนใจโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกที่นอกจากแมนยูไนเต็ดแล้วนั้นอาร์เซนอลก็จับตามองอยู่เช่นกัน โดยเจ้าหนูบ๊อบบี้ถูกมองว่ามีสไตล์การเล่นใกล้เคียงกับติโมแวร์เนอร์ที่เวลานี้ย้ายมาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ ดาวรุ่งชาวดัตช์ไม่ใช่กองหน้าที่เราทำประตูอย่างเดียวสามารถฉีกออกไปเล่นริมเส้นมีจุดเด่นที่ความเร็วรวมถึงทำประตูได้ดี นอกจากนั้นบ๊อบบี้ยังมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งอีกด้วยถ้าได้ย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกก็จะสามารถต่อกรกับบรรดากองหลังที่เล่นหนักได้อย่างแน่นอน เอเย่นออกโรงชี้แจงหลังมีข่าวมาซิยาวถูกจับแยกซ้อมเดี่ยวกับแมนยู ฟิลิปเป้ เลมโบนีเอเย่นของอองโตนี่มาซิยาวออกโรงปฏิเสธข่าวลือที่ว่ากองหน้ารายนี้ถูกจับแยกฝึกซ้อมจากทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อองโตนี่จะไม่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาจะอยู่จนกว่าสัญญาจะหมดลงในเดือนมิถุนายน สิ่งที่พูดเกี่ยวกับเขานั้นมันเท็จโดยสิ้นเชิง เขาไม่ได้ถูกแยกออกจากกลุ่มและเขาไม่ได้มีปัญหากับโค้ชอองโตนี่อยู่ที่แมนเชสเตอร์มา 9 ฤดูกาลแล้วและถ้าเขาไม่ได้เป็นมืออาชีพมากพอก็คงไม่ได้อยู่ที่สโมสรนานขนาดนี้ เขากำลังเข้ารับการผ่าตัดเล็กน้อยกับกล้ามเนื้อมัดเล็กๆซึ่งเขาควรทำมาระยะหนึ่งแล้วซึ่งมันทำให้เขาไม่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยดังนั้นเขาจะต้องทำตอนนี้เลย เดลิเมลอ้างว่ามาซิยาไม่ได้มีส่วนร่วมในการซ้อมของทีมชุดใหญ่เนื่องจากเอริกเทนฮากต้องการให้กองหน้าชาวฝรั่งเศสฟิตให้เต็มที่ซะก่อน มีการระบุว่าเทนฮากต้องการจะขายมาซิยาออกไปในเดือนนี้เพื่อกันท่าเสียฟรีเมื่อสัญญาของเขาจะหมดลงหลังจบฤดูกาลแต่นักเตะตอบปฏิเสธ ดาวเตะวัย 28 มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งอินเตอร์มิลานและเฟเนบาเช่ แมนยูอาจต้องจ่ายค่าชดเชย 20 ล้านหากยกเลิกสัญญาคาเซมิโล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องได้จ่าย 20 ล้านปอนด์เป็นค่าชดเชยยกเลิกสัญญาของคาเซมิโลในช่วงซัมเมอร์นี้ คาเซมิโลย้ายจากเรอัลมาดริดมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ด้วยค่าตัวสูงถึง 70 ล้านปอนด์และก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกกับสโมสร อย่างไรก็ตาม ดาวเตะทีมชาติบราซิลต้องดิ้นรนอย่างหนักในฤดูกาลต่อมาเมื่อต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บรบกวน เขาเพิ่งกลับมามีชื่อในทีมของเอริกเทนฮากอีกครั้งในเกมเจอท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว แต่เป็นเพียงตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งาน ล่าสุดเดลิสตาร์รายงานว่าแมนยูอาจยกเลิกสัญญาของคาเซมิโร่แต่พวกเขาต้องจ่ายเงินชดเชย 20 ล้านปอนด์ เชื่อว่าปีศาจแดงเตรียมเปลี่ยนแปลงแผนการเสริมทัพใหม่ หลังการเข้าเทคโอเวอร์บางส่วนของเซอร์จิมแรดคลิฟ สำหรับคาเซมิโร่ซึ่งรับค่าเหนื่อย 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ยังมีสัญญาจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 พร้อมออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มต่อไปอีก 1 ปี